กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเรานะครับวันนี้ไปติดตามสถานการณ์ที่จังหวัดชุมพรกันบ้างเรื่องการรับมือกับอุทกภัยนะครับนะไปพูดคุยกับทางด้านของท่านกิตติศักดิ์บริบูรณ์เกษตรนะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพรหรือว่าปภ.จังหวัดชุมพรนั่นเองครับสวัสดีครับท่านหัวหน้าครับสวัสดีหัวหน้าครับ
สวัสดีครับผมกิติศักดิ์ วงศ์เกษตรหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดชุมพรครับ
ครับท่านครับสถานการณ์จังหวัดชุมพรนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แจ้งเตือนว่าจะเกิดฝนตกหนักบริเวณจังหวัดชุมพรห่วงระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ครับ
ครับ
ทางจังหวัดชุมพรโดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบถึง ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาดังกล่าวครับและได้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องครับในส่วนของวันที่ 3 พฤศจิกายน 2547 ได้เกิดฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดชุมพร ทำให้มีผลกระทบมีน้ำท่วมขังบริเวณทางหลวงหมายเลข 41 หน้ากองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่
อืม
41 ครับ
ครับ
ตำบลขุนกระทิง อำเภอเมืองชุมพร น้ำท่วมไหลทาง น้ำท่วมผิวการจราจร 1 ช่องทาง ซึ่งมีทั้งหมด
อืม
3 ช่องทางนะครับ รถก็ยังผ่านได้ตามปกติทางช่องเลนที่ 2 กับเลนที่ 3 นะครับ แต่
อืม
ก็อาจจะมีภาพข่าวในโซเชียลที่เห็นว่า
ครับ
มี น้ำท่วมรุนแรงแล้วรถผ่านไม่ได้ข้อจริงคือรถผ่านได้ปกตินะครับ
อืม
ใน เส้นทางจากจังหวัดชุมพรโดยเฉพาะที่จะไปสู่ภาคใต้นะครับ ตั้งแต่อำเภอท่าแซะถึงอำเภอละแม 222 กิโลเมตร ผ่านได้ปกติทุกวันต่อเนื่องครับ ไม่มีผลกระทบแต่อย่างใด
ครับ
อันนี้ต้องขออนุญาตยืนยัน
อ่า
และแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบและมั่นใจในเรื่องของการเดินทางครับ ในส่วนของบ้านเรือนประชาชนนะครับ
อืม
จะมีผลกระทบที่อำเภอสวีตำบลวิสัยใต้นะครับ ในหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 7 ก็เป็นน้ำหลากนะครับ น้ำหลาก
อืม
แต่ไม่มีผลกระทบมากนะครับ เพราะน้ำหลากคือประเด็นสำคัญถ้ามีผลกระทบจะเป็นลักษณะที่ว่าน้ำเต็มคลองแล้วล้นตลิ่งแล้ว
อืม
ท่วมหลากมายังบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่เกษตรกรรม อันนั้นจะเป็นผลกระทบเยอะ แต่ในกรณีที่ฝนตกในห่วงวันที่
ครับ
3 ถึงวันที่ 6 ที่ผ่านมา จะเป็นลักษณะที่ตกแช่แล้วลงมาในพื้นที่แล้วหลากเพื่อจะไปลงคลอง ลงเพื่อระบายออกสู่ทะเลตามเส้นทางเพราะว่าน้ำต้องการ2อย่างครับ1ต้องการที่อยู่2ต้องการที่ไป
อืม ครับ
นะครับเพราะงั้นน้ำ12 คลองในพื้นที่จังหวัดชุมพร8อำเภอระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งมากเรายังต้องการน้ำเพื่อเก็บไว้ใช้ในการเกษตรในห่วงฤดูแล้งหน้านะครับแต่ฝนที่ตกลงมาเนี่ยเป็นเรื่องของร่องมรสุมได้พาดผ่านภาคใต้เนื่องจากว่าในภาวะปกติในฤดูฝนช่วงเดือนพฤษภาคมสัปดาห์ที่3ถึงเดือนตุลาคมสัปดาห์ที่3เนี่ยจะเป็นฤดูฝนของประเทศไทยลมทางด้านตะวันตกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มาจากทางอันดามันนะครับจะพาดผ่านประเทศไทยก็ในช่วงเดือนพฤษภาก็จะทำให้ฝนตกก็เกิดเป็นฤดูฝนขึ้นมา
ครับ อืม อืม อืม
เพราะงั้นก็จะเป็นลักษณะของ5เดือนของฤดูฝนทีนี้ก็จะมีผลกระทบต่อภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกทั้งหมดก็จะเป็น62จังหวัด
อืม ครับ อืม
62จังหวัดดังกล่าว ตามอุตุนิยมวิทยาก็เรียกว่าประเทศไทยตอนบน
ครับ
ประเทศไทยตอนบนก็คือตั้งแต่เชียงรายจนถึงบางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์เรียกว่าประเทศไทยตอนบน ส่วนจังหวัดชุมพรถึงจังหวัดนราธิวาส14จังหวัดภาคใต้เราเรียกว่าประเทศไทยตอนล่าง
อ๋อ ตอนล่างอืม
เวลาเขาพยากรณ์อากาศประเทศไทยตอนบนนั่นหมายความว่าเชียงรายถึงบางสะพานน้อย
อ๋อครับ
ถ้าเขารายงานว่ามีผลกระทบต่อประเทศไทยตอนล่างก็ตั้งแต่ท่าแซะจนถึงนราธิวาสอย่างนี้เป็นต้น
นราธิวาสอ๋อ
ทีนี้ในห้วงฤดูฝนฝนจะตกประเทศไทยตอนบนคือเชียงรายถึง บางสะพานน้อย
ครับ
แล้วพอสิ้นสุดฤดูฝน นะครับ62จังหวัดประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะเข้าสู่ฤดูหนาว แต่ในทางกลับกันเมื่อความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับแผ่ปกคลุมประเทศไทยเนี่ยมวลอากาศเย็นเนี่ยจะกดลงมาทำให้ภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยอากาศเย็น
อืม ครับ
ถึงอากาศหนาวนะครับขณะเดียวกันก็จะกด ฝนลงมาแล้วเป็นห่วงของลมเปลี่ยนทิศ
อื
ลมเปลี่ยนทิศหมายความว่าช่วงฤดูฝนจะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดจากทางภูเก็ตเข้ากรุงเทพ
ม ครับ อืม ครับ
นะครับมองภาพแบบนี้
ค่ะ
ในส่วนของพอหมดฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวลมเปลี่ยนทิศ
อืม ครับ อืม
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากทางอีสานพัดเข้ามาสู่ประเทศไทย
ครับ
ก็จะ หอบ ความชื้นในทะเลอ่าวไทยนะครับก็จะเกิดเป็นเมฆแล้วก็เคลื่อนตัวมาทำให้เกิดผลกระทบ
อืม
ในประเทศไทยตอนล่าง
อืม ครับ
ก็คือจังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาส
อืม
ทีนี้ก็จะอยู่ที่ว่าความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเนี่ยมวลอากาศเย็นจะกดลงมามากหรือน้อย
อืม ครับ
ถ้ากดลงมาถึงนครสวรรค์ก็แสดงว่าเพชรบุรีประจวบชุมพรฝนจะตก
อ
แต่ถ้ากดลงมาถึงกรุงเทพ
ืม
จนถึงประจวบอากาศจะเย็นที่ประจวบหมายความว่ามันจะกดฝนต่ำลงไปถึงนราธิวาสและมาเลเซีย
อืม ครับ
นะครับแต่ด้วยห้วงสัปดาห์นี้ต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะเกิดร่องมรสุมพาดผ่านชุมพรประจวบคีรีขันธ์ตรงนี้นะครับก็ทำให้เกิดฝนตกหนักที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรในห้วงระหว่างวันที่3ถึงวันที่6คือวันนี้
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันที่7นี้ฝนก็จะตกน้อยลงแล้ววันที่8ถึง11ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีถึงนราธิวาส ฝนก็จะตก เพราะว่ามวลอากาศเย็นมันจะกดลงมาเยอะ
อืม
ทำให้ภาคเหนือ ด้านบนสุดเนี่ยก็จะมีอากาศ
ครับ
เย็นอากาศหนาว
อ่ะ ครับผม
นะครับซึ่งคำว่าอากาศหนาวก็หมายความว่าต่ำกว่า15องศา
ครับผม
คำว่าอากาศหนาวจัดก็คือต่ำกว่า8องศา คำว่าภัยหนาวก็คือต่ำกว่า15องศาติดต่อกันเกินกว่า3วันเรียกว่าภัยหนาว
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ที่ภาคเหนือก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาว
ครับหัวหน้า
นะครับเพราะงั้นประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศเย็นและอากาศหนาว
ครับ หัวหน้าครับ
แต่ประเทศไทยตอนล่างจะเกิดผลกระทบในเรื่องของฝนตกครับ
ครับมาในส่วนจังหวัดชุมพรของเรากันบ้างครับตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์รองรับไว้ยังไงกันบ้างครับ
ในส่วนของจังหวัดชุมพรนะครับตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพรเนี่ยเราก็เปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ที่สำนักงานปภ.จังหวัดชุมพรนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์เพื่อรับรายงานเพื่อประสานการปฏิบัตินะครับในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยซึ่งมีการกระจายอำนาจและหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมในห้วงเวลา 3 ถึง 7 พฤศจิกายนตามข้อสั่งการประกาศของจังหวัดชุมพรโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามนะครับในส่วนนี้ก็มีการช่วยเหลือประชาชนแล้วก็มีการที่จะประสานการปฏิบัติในส่วนของพลเรือนร่วมกับทางทหารโดยมีศูนย์บรรเทา
อืม
สาธารณภัยของทหารมณฑลทหารบกที่ 44 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พร้อมที่จะปฏิบัตินะครับขณะนี้ได้รับรายงานมีผลกระทบใน2อำเภอคืออำเภอสวีที่ตำบลวิสัยใต้
อืม ครับ
และอำเภอเมืองที่ตำบลบางหมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งอำเภอเมืองที่เป็นข่าวเยอะๆก็คือบริเวณสี่แยกหน้าโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีฝนตกหนักแล้วน้ำจะท่วมขังแล้วก็ระบายลงท่อนะครับแต่มันมีประเด็นอยู่นิดหนึ่งก็หมายความว่ามันเป็นการสร้างท่อระบายน้ำใหม่กับท่อระบายน้ำเก่าระดับมันไม่เท่ากัน
อืม อืม ครับ
มันก็จะเกิดผลกระทบที่จะเอ่อล้นนะครับโรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็แก้ปัญหาโดยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด
อืม
ขนาด4นิ้วจำนวน1เครื่องในการที่จะสูบน้ำนะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับฝนตกหนักแล้วมีน้ำท่วมขังบริเวณสี่แยกโรงพยาบาลและโรงเรียนศรียภัยประมาณบ่ายโมงนะครับแล้วก็ประมาณบ่าย
ครับ
2 โมงกว่านะครับซึ่งผมก็ลงไปที่เกิดเหตุด้วยนะครับก็น้ำก็แห้งรถวิ่งผ่านได้ตลอดอันนี้ผมก็ชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ
อืม อืม ครับผม
อีกส่วนหนึ่งก็สร้างความมั่นใจว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลเมืองชุมพรนะครับสำนักงานโครงการชลประทานชุมพร
ครับ
นะครับก็ได้ประสานงานตลอดในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยศูนย์ปภ.เขต
ครับ
11 สุราษฎร์ธานีซึ่งรับผิดชอบชุมพร ก็ standby เครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัยวัสดุอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่พร้อมสนับสนุนนะครับในส่วนของสำนักงานปภ.จังหวัดชุมพรโดยปฏิบัติตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนโยบายของอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยความรวดเร็ว
ครับ ครับผม
เรามีการเตรียมตัวล่วงหน้าเพราะว่าเราเห็นจากการเกิดเหตุการณ์แล้วมีผลกระทบต่อประชาชนในกรณีฝนตกหนักแล้วเกิดน้ำท่วมภาคเหนือนะครับเรามีเวลาเตรียมตัวเราก็เตรียมตัวได้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับ หัวหน้าครับ
ที่สำคัญที่สุดเราห่วงชีวิตพี่น้องประชาชนซึ่งตอนนี้ก็
ครับ
มีความปลอดภัยแต่มันเป็นห้วงฤดูฝนที่ฝนต้องตกนะครับแต่เพียงแต่ว่าทำอย่างไรว่าฝนตกมาแล้วเราจะระบายได้แล้วเกิดผลกระทบน้อยที่สุดครับ
อืม ครับพี่น้องรับมือยังไงบ้างครับการเอาตัวรอดในเวลาเกิดเหตุอย่างนี้ฮะ
คือในส่วนของพี่น้องประชาชนเองก็ต้องเฝ้าระวังนะครับฟังข่าวสารจากเจ้าหน้าที่จากสื่อมวลชนแล้วก็ในกรณีที่โซเชียลเน็ตเวิร์กเราก็ต้องกรองดูครับว่า
อืม
มันน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะครับบางทีก็เป็นข่าวลือข่าวลวงข่าว fake news อย่างนี้เป็นต้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องประชาชนเองเมื่อทราบว่าในห้วงนี้เป็นฤดูฝนของภาคใต้นะครับก็จะต้องอะไรที่มันวางอยู่ติดกับพื้นก็ยกขึ้นสูงหน่อยนะครับที่บ้านที่เคยน้ำท่วมแล้วคิดว่าปีนี้มันก็น่าจะท่วมมันน่าจะหลากมาอีกก็ยกของขึ้นที่สูงนิดนึงนะครับแล้วก็ฟังคำเตือนจากเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดในกรณีที่ได้รับผลกระทบหรือต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนก็สามารถประสานกับหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่หรือประสานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่หมายเลขสายด่วนนิรภัย
ครับผม อืม
1784 นะครับ สามารถโทรศัพท์ 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โทรฟรีด้วยครับนะครับก็จะได้รับการประสานก็จะเป็นประโยชน์
ครับผม
หรือกรณีที่ปัจจุบันมีการแพร่หลายการใช้งานของสมาร์ทโฟน เราก็สามารถที่จะ add ไลน์นะครับ หน่วยงานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
อืม
@1784DDPM นะครับ
ครับ
@1784 มันก็จะขึ้นแล้วครับ
17
เราก็ add เลย นะครับ
ครับผม
ในอีกอันหนึ่งถ้าเราโหลดแอปพลิเคชันเอาไว้เตือนเราก็ชื่อว่า Thai Disaster Alert นะครับ Thai Disaster Alert มันก็จะเป็นเว็บไซต์ และก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้
อืม
ทั้งในเรื่องของการเป็น one way คือเราดูเพื่อหาข้อมูล การแจ้งเตือน หรือ two way เราสื่อสารเพื่อแจ้งเหตุหรือขอความช่วยเหลือได้ครับท่านครับ
ครับผมเอาเลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณหัวหน้านะครับที่ให้เกียรติทางรายการมาให้ข้อมูลจากจังหวัดชุมพรนะครับหัวหน้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ